สวัสดีครับบ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ มาเด้อครับมากินข้าวแลงไม่ได้ถ่ายวิธีการทำอีกแล้ว เพราะว่าเขาถ่ายบ่อยแล้วเนาะ
อืม
ถ่ายมาได้คลิปสองคลิปแล้วครับแต่ถ้าพี่ๆน้องๆอยาก อยากจะไปดูวิธีการทำก็คอมเมนต์มาเอาเนาะ
อันนี้น้ำเงี้ยวหมู
อืมอันนี้น้ำเงี้ยวหมูกะละมังอีกแล้วครับ น้ำเงี้ยวถ้วยกะละมังของบ่าวเหนือ และของสาวอีสาน ครับนี่มะสาวอีสานจัดเต็มไปแล้วเนี่ยนี่สาวอีสานสู้ข้าวปุ้นนะมั้ง
อืม
ถ้าวันไหนได้กินน้ำเงี้ยวก็ต้องขาดมาขาด สู้สู้ข้าวปุ้น น้ำเงี้ยวภาคเหนือก็ต้องใส่ หอมเจียว นี่แม่ส่งมาจากบ้าน หอมเจียวแต่มี
หอมป้อมบะหมี่
ต้นหอมผักชีบ่มีเนาะมีแต่ต้นหอม ใส่ต้นหอม มะนาวนี่เบาเหนือบ่ค่อยตัวได้ก็ได้ลองกินดู น้ำตาลนี่มันต้องเอาเด้อ กลัวอ้วน
เดี๋ยวนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้กลัวมัน
อันนะ เดี๋ยวนี้ประธานได้อ้วน
อืมเดี๋ยวใส่ถั่วงอก
อย่าว่าเถอะ
โอ้กินหมดบ่นี่เหรอ ดูถ้วยสาวอีสานกับถ้วยเบาเหนือครับ
พอแล้วติไอ้เอากระลำบ่
อืม
หน่อยนึง
พอแล้วไปใส่แล้วดิ
ติ
อืม
มันทันได้ใส่กระลำซะดอก
เออ ใส่
หึ
หอมเจียว วันนี้กินเส้นหมี่ มาตัวกินยำหมู
เช่นมี
เส้นหมี่เหมือนกันบ่ โอ้กินหมดบ่นี่ คือหิวเข้าแท้ <laughs> โอ้โหถ้วยเบลิ่มเทิมถ้วยกะละมังเลยครับ
กินเพื่อพี่ๆคนนี้เข้ามาพอฟิต
กินเพื่อพี่ๆเลยเด้อ
เพื่อ YouTube เขาเนาะ
อืม ผมชิมดูก่อนคนหลาย ผ่านปะ
เสียพูด
อร่อย
ขนาดบ่ได้อันอย่างก็บ่ได้คั่วน้ำมันนี่เนี่ยมันมัน น้ำพริกน้ำเงี้ยวเนาะ
อืม
มันอยากมันหลายโพด
อืมเส้นหมี่วะนี่ อืม
ฮ้อน
อืม อืม
เงี้ยวหมูของบ่มีเลือดใจหัวเนี่ย
อืม อืม อืมอร่อย เหลือแต่ต้นหอมอะไรนะต้นผักชี
อืม
อืม
ที่เรียกที่เรียกว่าสิแกงบักมี่
สูตรข้าวปุ้นกินหมดมันอ่ะ อืม
ที่เหลือดื้อ
มันต้องใส่มะนาวเลย เพราะว่าสาวอีสานใส่เบอร์เทศหลาย
อืม
ดอกงิ้ว
แต่ด่วน
<coughs> แรกสาวอีสานว่าอีแกงปลาขนุน
อืมว่าสิแกงมึงมี
อืม
อ้ายละว่าอยากน้ำเงี้ยวซั่น
จะเบาเหนือยากน้ำเงี้ยว โอ้ย
เส้นหมี่กับน้ำเงี้ยวก็แซ่บคือกันนะ
อืม อืม อืม
เส้นขนมเส้นก็มีอ้ายของบ่กิน
อืม อืมเลย
เราสองอย่างทั้งเส้นหมี่ทั้งขนมเส้น
ถ้าถามยังขายบ่
อืม
นี่ บางจังหวัดก็มีแล้วก็ขอนแก่นเงี้ยเนาะ
อืมบางทีมีมหาลัยมีหยังเจริญเจริญแล้วเพิ่นก็สิมีเบิดละ
อืม
แต่ผู้เขียวย้านบ่มีดอก เนาะ
บ้านสาวอีสานมีเนาะ อืม อืม น้ำพริกมันน้อยนะครับ
อืม
หอมนี่อร่อยดีเฮ้ย
โอ้โหน้ำพริกไม่น้อยเชียงราย แซ่บเด้ มีขายไปขายฮอดเมืองนอกเนาะน้ำพริกไม่น้อยอะเนาะ แซ่บ
หนาคุณ
อ้ายบ่กินติ ฮะ
กินไม่เอา กินบ่อยเอ้ย วันเว้นวันก็เลย
แซ่บดี น้ำเงี้ยวคาถ้วยคำงับเนี่ย
อืม ขาดเลือดไก่
อืม
เนาะ
เลือดไก่กับเลือดหมูมาใส่พร้อม ก็บ่จำเป็นต้องมีครบก็แซ่บคือเก่าเนาะอ้ายว่าบ่
ของมันมีพริกเงี้ยวเนาะ
อืมมันเป็นอย่างเงี้ย
อืมอ๋อ
อะไร
ราชาเนาะ
ทิชชู่
อื
เดี๋ยวทิชชู่ก่อน
ม
เสียบใช่มือ เส้นหมี่มันอมน้ำดีเลยเนาะ
อืม อืม อะไรวะ
อืม
อืม
ไอ้กินน้ำเงี้ยวช่วยได้หมดแล้วมากินถ้วยนี้ต่อ
นั่น
อืม
นะครับมดอยู่ดอกเนี่ย
หมดอยู่
มดอยู่หมูเข้า
<laughs> สมัยเป็นผู้สาวเรียนอยู่มัธยมน่ะไปกินอยู่เรียนบ่กล้ากินเลยนี่
นี่
เมนูเส้นนะอย่างไรจ้า
ไอ้ผู้เบา
อย่างไอ้ผู้เบา
โอ้ย
ขนมจีนก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบ่กล้ากินแล้วอย่างไอ้ผู้เบาไม่เป็นผู้สาวเป็นแต่ยังหัวเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะโอ้ย
เราจะใช้มือเลยเนาะ
อืม กินเต็มที่ทั่วงอกอะ
อืมอืม คนใหญ่เลย
อืม ขาวจนพุ่นดี
อร่อย อืม
อืม
ซับเนื้อหมูเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้ก็อร่อย <laughs> เนื้อติดปาก
เพิ่นเอา หั่นเนื้อหมูใส่น้ำเหนียวหั่นน่ะหมูบดน้อยเดียว
แบบนี้อร่อย
อืม
อันนี้บดให้มัน
มันไม่ได้กินแล้วเนาะ
อืม
<laughs> ไอ้ว่าบ่ถ้ามันเป็นตอนก็คือกันกับเขากินแกงกินอย่างเนี้ยเนาะ ถ้าหมูบดมันสิไปค่อนอยู่ก้นบ่ยามน้ำหมดบ่
แม่นอยู่ ให้ได้ทำน้องเมียมันต้องมันต้องเพชรแต่เนาะ
อืม ถ้าว่าเผ็ดหลายมันก็กินบ่แซ่บ
อืม
เดี๋ยวนี้เผ็ดบ่
พอดี
ถ้าเราซื้อน้ำพริกสำเร็จมาถ้าเราบ่ตำพริกใส่อีกมันก็บ่ค่อยเผ็ดดอก ส่วนหลายเพิ่นก็เฮ็ดบ่เผ็ด
หิวข้าว
ภายในห้านาที
ถ้วยกระมังนี่มันได้หรอกห้านาที เอาสูงสุดสักยี่สิบไป
ลองไปถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวฟรีบ้านเฮาเพิ่นว่าถ้ากินมันบ่ได้จ่ายเงินนะ
เต้ มีอยู่บ่
อืม พี่เพิ่นว่านี่ บ่าวเหนือต้องมาลอง จากนาทีก็
ยี่สิบห้า
อืม ถ้ากินเบิดบ่ได้จ่ายเงินน่ะ ซ้อมไว้
เอาถ้ากินแบบหยุดเลยกินหรอก
อืม
มันก็เร็วกว่านั้นหรอก แบบ
แต่เพิ่นปรุงไม้เป็นจังได๋บ่
ปรุงเค็มปรุงเผ็ดแบบนี้
บ่ละมันคือถือปากเฮาบ่นะ
อืม
คนอื่นเพิ่นก็อาจสิว่าบ่แซ่บอาจสิว่าแซ่บแต่เฮาไปกินถ้าเฮากินว่าบ่แซ่บเดี๋ยวเฮาก็กินบ่ได้หลายเด้อ้ายว่าบ่ล่ะ
ไม่รู้
อืม แต่ถ้ามันถูกปากของเฮาก็กินได้หลายละ
นี่อร่อย
อืม
เลยหมดหมดเร็ว เด้อ แล้วโอ้ยอย่างเจ้าของ
บ่ว่าเลย
อืม
เนี่ยกระดูกหมู
กระดูกอ่อน หมดมั้ย
สีเหลือดิ
อืม
อืม แซ่บ
อืมกัดไปดอกนิ้ว
แข็งบ่ดอกงิ้วอ่ะ
น้อยยัง
แซ่ด่วน เรื่องเขาไม่ได้ตั้งใจว่าที่จะเงี้ยวมื้อเนี่ยเนาะ
อืม
ไอ้เขาอยากกิน ที่จริงถ้าทางภาคเหนือแท้ๆเลยนะ เพิ่นเอาดอกงิ้วสดเลยมาเฮ็ดมีบ่
บ่นะ
ในร้านก็บ่เคยเห็นอืม
อืม มีดอกนิ้วแห้งแบบนี้เหรอ
เขาไปกินร้านนั่นอยู่ไสเนาะอยู่เชียงรายนะที่เพิ่นเอาไว้หลังคาหลายๆนั่นเนาะ เต็มถึงหัวน่ะ
ได้หนักดังด้วย
เนี่ยแซ่บดีแต่มันเป็นน้ำงัวเนาะ
ได้หนองบัวน่ะ
อืม
อืม นี่น้ำน้ำงัวเนาะ
อืมน้ำงัว
อืม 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 อร่อย ชาวชานี่ ทำอาหารเหนือก็อร่อย
แซ่บทุกอย่าง
อืม อีสานก็อร่อย อืมกระดูก อืม
เป็นหยัง
ของสาวๆเนาะ
เดี๋ยวให้บ่าวเนยกิน
กินได้อยู่
อืม
กระดูก วันนี้บอก
อืม
มันกระดูกอ่อนเนาะ
ทั้งอ้อมทั้งแข็ง
อืมไม่คือ
เพิ่นแพ็คมาขาย
นี่กระดูกแข็งเนาะ อืมพอดีเลยวันนี้ เดี๋ยวตองสาวอีสานหน่อยหนึ่งครับ
อืม
โอ้อร่อยน้ำหมดเกือบหมดแล้วครับ โอ้อร่อย โอ้น้ำกลมกล่อม โอ้ยนี่ นี่ก็นักนัก
ยกถ้วย
จะได้น้ำเนาะ
เป็นเกาหลีจับถ้วยยกแล้วเหรอ
โอ้สดแห้งมาเหมือนโซ่อัพ
โกโก้พุ่นละ
ไปกินข้าวแกงผู้ชายเหมือนกัน
ผู้สาวก็บ่อยากอายเนาะบ้านเขาเนาะ
อืม
ผู้สาวก็จับถ้วยยกถ้วยยอโลด
อืม โอ้อร่อย อ่า ได้ป่ะ
แซ่บ บ่แซ่บจังได๋สิบ่ใจ
จะคำเนาะ
เผ็ดแหน่จักหน่อยมื้อเนี่ย
เนี่ย
อืม เอาพริกมันค่อนอยู่เนี่ย
อืม กินนี่ไปไปกินน้ำรสชาติเลย
อืม อืมมันกินน้ำเนาะ
เนาะ
อืม
โอ้แต่อร่อยหอมหอมปลาร้า
ต้องปลาร้าใส่กะปิ
โอ้ อร่อยครับยกนิ้วโป้งเลย ได้กลับไปไทยผมจะไปแข่งกินถ้วยกะละกะละมัง ถ้ามันในยี่สิบยี่สิบนาทีนะ
อืม
ถ้ากี่ยี่เกินยี่สิบนาทีไปนี่
อ๋อต้องถ้าน้อยก็ยี่สิบนาทีฉันดอก
อืม
ถ้าเกินยี่สิบนาทีกับบอมพุ่นละ
อืมถ้ายี่สิบห้านี่ ต้องบอกพูดเลยบอมเลย
บอมเลย อืม
หวานเบาเหนือเลย ถ้าชิบห้านี่ขอเบาเหนือมันต้องพูด กินก็ไปกินไปนะได้อยู่ครับผม
ได้อยู่เนาะ
จบคลิปนี้นะสาวอีสานเนาะติดตามคลิปหน้าครับเจอกดซับสไครต์บ่าวเหนือด้วยนะครับวันนี้ น้ำเงี้ยวครับอิ่มละครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ